สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกครั้ง วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ได้มารู้จักจำนวนตัวเลขไทย 0 ถึง 10 ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จำนวนตัวเลขไทยที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เลข0ไทย เรามานับไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 0 จำนวนตัวเลขตัวต่อไป คือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข1ไทย เด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 จำนวนตัวเลขไทยตัวต่อไป คือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข2ไทย เรามานับจำนวนรูปไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 จำนวนตัวเลขตัวต่อไป คือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข3ไทย เด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 จำนวนตัวเลขไทยที่เด็กๆเห็น คือตัวเลขอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ เลข4ไทย เด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูนะคะ 1 2 3 4 เอ๊ะ เด็กๆดูซิว่า ตัวเลขที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไร ใช่แล้วค่ะ เลข5ไทย เด็กๆลองมานับกับคุณครูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 จำนวนตัวเลขไทยตัวต่อไป คือจำนวนเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เลข6ไทย มานับจำนวนรูปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 จำนวนตัวเลขที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ เลข7ไทย เด็กๆลองมานับไปพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7จำนวนตัวต่อไป คือจำนวนอะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ เลข8ไทย เด็กๆลองมานับพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จำนวนตัวเลขไทยที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เลข9